สระอะ
สระอะ
กะทะ
กะทะ
มะละ
มะละ
มะละกอ
มะละกอ
จะ
จออะจะ
ถูก
รออะละ
รออะละ
มออะมะ
มออะมะ
งออะงะ
งออะงะ
ยออะยะ
ยออะยะ ถูก
วออะวะ
วออะวะ
ดออะดะ
ดออะดะ
ฟออะฟะ
ฟออะฟะ
ลอ
คอควายลูก คอควาย
อะคะ
คออะคะ
นออะนะ
นออะนะ
ตะกร้า
ตะกร้า
กระบะ
กระบะ
มะขาม
มะขาม
หัว
กอกากอ กออะ
กะ
กะ
กอกะ
รออา
ลา
กะ กะลา
กะลา
อันนี้
กระปุก
กระปุก ถูกต้อง
สระอา
สระอา ตออา
ตออาตา ตาดำ
ตาดำ
ขวดยา
ขวดยา
ม้าลาย
ม้าลาย
พออา พา
พออาพา
ชออา ชออาชา
ชออาชา
วออาวา
วออาวา
จออาจา
จออาจา
ปออาปา
ปออาปา
ลออาลา
ลออาลา
ทออาทา
ทออาทา
นออานา
นออานา
ดออาดา
ดออาดา
ออาอา
ออาอา
ตาสี
ตาสี
มีขา
มีขา พออาอะไร
พออาพา
รออา
รออาลา
อ่านละ
พารา
พารา
ออาอา
ออา
สออาสา
สออาสา อา
สา
อาสา
อันนี้
มออาอะไร
เฮ้ย แม่ เฮ้ย นี่เหรอ มออามา มานาไหน
มานา ถูกต้อง
จำได้อยู่ กับอันนี้ กับอันนี้ อันนี้ใช่ไหม อากับวาลี
อา อากับวาลี
ไปตลาด
ไปตลาด
อา
อา
มี
มี มีตัวนี้ลูก อา มี
อา มี
กออะอะไร
กออะกะ
ทออี
เดี๋ยว ทออีที
ทิ เอ๊ะ กะทิ
กะทิ มีกะ อา
อา มี
อา มีกะทิ
จ้ะ ตอเอเตะเตะมอ
เตะ
มอเตะตอเอเตะเตะมอ เต็ม
เต็มตะกร้า
เต็มเต็มกระจาด
อันนี้ตะกระจาดเหรอ
อันนี้จอจานเนี่ยกระจาด
กระจาดคือไม่มีแบบนี้เหรอ
นั่นตะกร้า
อันนี้ตะกร้า
แต่เขาเรียกกระจาดก็ได้
อันนี้เหมือนถั่วกินข้าวเลย
อือฮึอันนั้นกระจาดไง อันนี้ จออาจอจาด
จออากอจาด
จออาดอจาด
จออา
ดอจาดกระจาด
กระจาด
อือฮึอ่ะ
มันต้องอ่านเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็
ทำไมครูไม่เขียนตรงนี้ด้วยอ่ะ
เขาไม่ขีดเขาให้อ่านไงอ่ะอันนี้อะไร วาลีอะไร
วาลี
วาลี
มี
มี
วาลี
มี
ผักกาด
ผักกาด เต็ม เต็ม
ตะกร้า
เต็มตะกร้า อันนี้ตะกร้า อันนี้กระจาดถูกแล้ว
อ๋อ
กระจาดจะไม่มีหู ตะกร้ามีหู โอเคไหม ครบยัง
มีหูแบบเนี้ยเหรอ
ครบหรือยังที่ครูให้อ่านอ่ะ
น่าจะครบแล้วนะ
มีอีกไหม
ไม่ต้องเอาหน้านี้
เอาหน้านี้หน้าเดียวเหรอ
อันเนี้ยหน้านี้